ดาราน้อย ดาราน้อย นี่ก็มืดค่ำแล้ว ป่านนี้ดาราน้อยคงหิว คงกลัว คงขวัญหาย ใจน้องน้อยจะสลายอยู่แล้วพี่ชาย
น้องน้อย พี่ชายก็แทบใจจะขาดเหมือนกัน จะให้ทำยังไงก็ได้ที่จะให้ลูกกลับมาในอ้อมกอดของเราเหมือนเดิม
นรสิงห์ พวกนรสิงห์หรือเปล่า
ไม่ พวกนรสิงห์ ฝ่าพลังผีหน้ากับผีฟ้าเข้ามาไม่ได้
งั้นก็ไม่มีใครอีกแล้ว นอกจากเจ้านางอินยากับเจ้าปันแสง ทั้งสี่พิษยา ไม่มีใครกล้าทำเรื่องเลวทรามต่ำช้าเท่ากับสองคนนั้นอีกแล้ว
ข้าอยากจะตัดนิ้วดาราน้อย ส่งให้ติดสากับนางมารันมามันดูเล่นสักนิ้วสองนิ้ว
ติดสาคงพลิกแผ่นดินหาลูกจนเจอ แล้วก็ตัดหัวท่านสองคนเป็นค่าตอบแทน คงสนุกนะ
เจ้าจะทำอะไรกับดาราน้อย ก็รีบทำซะ อย่าปากมาก
ปากข้า มีเอาไว้เร่งให้ท่านสองคนรีบทำทุกอย่าง จนถึงตอนนี้แล้ว องค์นรสิงห์ยังไม่รู้เลย ว่าสิ่งที่คุ้มครองศรีพิษยาคืออะไร
ใจเย็นๆเถอะศรีอาสา ข้าใกล้จะได้คำตอบนั้นแล้ว ขอให้แน่ใจก่อน
รีบๆแน่ใจหน่อยเถอะเจ้านาง เพราะเวลายิ่งผ่านไป ก็ยิ่งหมายถึงการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของปันแสง ก็จะยิ่งช้าลง
ข้าอยากตบปากหญิงพยองของศรีหสามันเหลือเกิน ไม่เคยมีใครสั่งเราได้
ยังไม่ถึงเวลา เราต้องยืมดาบของศรีหสาตัดคอศัตรูของเราก่อน
แล้วหลังจากนั้น ดาบของข้า ก็จะตัดคอศรีหสากับไอ้นรสิงห์
ข้าไม่มีวันให้เจ้าเป็นกษัตริย์ภายใต้กรงเล็บใคร โดยเฉพาะ นรสิงห์
อย่างน้อยแรงแค้นของมันทั้งสองคนก็ทำงานให้เราได้
ตอนนี้ติดสามกำลังว้าวุ่นใจเรื่องตามหาลูก ถ้าเราหาโอกาส ฆ่ามันซะ
ข้าไม่ได้ต้องการแค่ตัวติสา ถึงแม้แม่ทัพจะมีผลต่อการรบ แต่ข้าต้องการทำลายเมืองทั้งเมืองให้ราบคาบ หมดจด ข้าไม่ต้องการให้กองทัพของข้าต้องถอยกลับมาเพราะข้ามกำแพงศรีพิษยาไม่ได้
ข้าจะไปไหว้ขวัญเมือง ห้ามข้าทำไมเมืองมาก หรือว่าเป็นคำสั่งของเจ้าปรันมาอีก ห้าม แม้กระทั่งจะให้ข้าเข้าไปเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในวิหารงั้นเหรอ
ให้อภัยข้าด้วยเจ้านาง ด้วยคำสั่งของเจ้าเหนือหัว วันนี้เป็นพิธีสำคัญของนักบวชเท่านั้น
เขาไม่อยากอยู่ที่นี่ เขาอยากไปตามหาลูก ดาราน้อยกำลังต้องการข้า
ศรีพิษยาก็ต้องการเจ้าเหมือนกัน ข้ารู้ว่าเจ้าห่วงลูกเหนือทุกสิ่ง แต่เจ้าต้องตั้งสติไว้ติดสา ดวงจิตของเจ้ากุมชะตากรรมของศรีพิษยาอยู่
แต่พวกมันเอาตัวลูกข้าไป แล้วจะให้ข้าสวดมนต์ภาวนา แทนที่จะไปลากตัวพวกชั่วมารับโทษที่มันก่อข้าทนไม่ได้
จิตเจ้ากำลังหวั่นไหว ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำทุกสิ่ง
ใช่ เพราะข้ารักลูก ข้าเป็นห่วงลูกข้า ลูกข้าจะเป็นตายร้ายดียังไง ข้าหวั่นใจ ข้ากลัวท่าน ท่านอย่าห้ามข้าเลย
งั้นเจ้าก็จงออกไป ไม่ต้องสวดมนต์บูชาขวัญเมือง ปล่อยให้ดวงจิตอ่อนแอ เป็นทาสความโกรธแค้น และเมื่อนั้น ก็จะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดคุ้มครองศรีพิษยาได้ รอเพียงแค่กองทัพของนรสิงห์บุกเข้ามาบดขยี้ แล้วดาราน้อย กับลูกหลานศรีพิษยาที่เหลือก็จะต้องตกอยู่ใต้อำนาจของกษัตริย์ชั่วอย่างนรสิงห์ แต่ถ้าเจ้าอยากจะรักษาศรีพิษยา ให้เป็นแผ่นดินที่ดาราน้อยจะได้เติบโตขึ้นพร้อมกับชีวิตที่เป็นอิสระ ก็จงสวดภาวนาบูชาอยู่ที่นี่ ความเสียสละของเจ้าจะคุ้มครองทุกคน จงเชื่อในกรรมที่เกิดจากการทำดีติดสา ดาราน้อย จะมีความดีจากพ่อคุ้มครองรักษา ให้ชีวิตบริสุทธิ์นั้น พ้นจากเงื้อมมือของคนชั่ว
ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าปรันมา ยกโทษให้กับความใจร้อนของข้าด้วย
ข้าจะออกไปจัดการเรื่องตามหาดาราน้อยให้เจ้าเอง
ท่านเรียกพี่ชายเข้าพบ ท่านให้พี่ชายไปตามหาดาราน้อยที่ไหนหรือเจ้าปรันมา
ไม่ใช่การตามหาดาราน้อย ติดสาทำอย่างอื่นให้ข้า
ท่านให้พี่ชายทำอะไร
ข้ายังบอกเจ้าไม่ได้ แต่ขอให้เจ้าเชื่อว่าความเสียสละของติสาจะช่วยพวกเราช่วยศรีพิษยาทุกคนให้อยู่รอดในเวลาที่ร้ายแรง อย่างตอนนี้
แต่หัวใจของคนเป็นแม่ จะให้อยู่นิ่งเฉยทนรอไม่ได้ แม้ความหวังจะเหลือน้อยแค่ไหน ข้าก็ต้องหาทางเอาเลือดเนื้อของข้า กลับสู่อ้อมอกให้เร็วที่สุด
คิดว่าข้าจะช่วยอะไรเจ้าได้
ท่านต้องการอะไร ถึงจะยอมคืนลูกให้ข้า
ถ้าสิ่งที่ข้าต้องการคือ ชีวิต
ข้าก็จะให้ ท่านทั้งสองคนเกลียดข้าอยากจะฆ่าข้า ข้าก็จะให้ชีวิต
แลกกับชีวิตลูกสาว ข้าซาบซึ้งความเสียสละของเจ้ามากเหลือเกินมารันมา
ข้าจะคืนยศเจ้านางพร้อมสมบัติให้มากเท่าที่เจ้าขออินยา
แต่ข้ากับเจ้านาง ไม่ต้องการอะไรจากพวกเจ้าอีกแล้ว
เจ้านาง ข้าขอร้อง เราสองคนมีหัวใจของคนเป็นแม่
มรันมาลุกขึ้น
ไม่ ถ้าท่านต้องการชีวิตข้า ก็เอาไป แต่ข้าขอดาราน้อยคืน
เจ้าต้องอยู่สิมรันมา ถ้าเจ้าตาย เจ้าก็จะไม่ได้กอดดาราน้อยอีกเลยนะ
พอแล้ว อ่อนวอนคนอำมหิต เสียเวลาเปล่า
รู้เช่นนั้นก็ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องหวังว่าข้าจะมีเมตตาหรือช่วยอะไรเจ้าได้ ลิ้มรสความทุกข์ที่ต้องสูญเสียสิ่งที่เป็นของเจ้าไปเถิดมารันมา
ไม่ต้องห่วงเจ้านาง ข้าสัญญาว่าข้าจะตัดหัวปรันมายกให้ท่าน